ใหม่มากๆนะครับรถคันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดทุกกรณีเลยนะครับผมการันตีคุณภาพนะรถคันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ กรณีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้สวมซากนะครับผมยินดีซื้อคืนเต็มราคาที่คุณผู้ชมซื้อเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมเซลเต๋าอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับเป็น จะบอกว่ากึ่งอีโคคาร์ก็ว่าได้เลยนะคุณผู้ชม รถคันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะเป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะครับเป็นปี 2018 มาพบกับเจ้า TOYOTA SIENTA 1.5V คันนี้กันนะครับและที่สำคัญนะครับเลขไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะคุณผู้ชมรถปี 2018 รถ 4 ปีตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นใช้น้อยมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ ไม่เคยเคลมเลยนะคุณผู้ชมเป็นรถที่แบบว่าใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของเจ้ารถคันนี้กันและที่สำคัญนะคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code นะครับ ID Line และเบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยกันปรึกษากันนะครับและที่สำคัญออกรถนะครับฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะคุณผู้ชมขออาชีพตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับผมโอเคเรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้กันเลยนะครับด้านหน้านะคุณผู้ชมจะเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED มี daytime running light นะคุณผู้ชมเห็นไหมเส้นสายลายเส้นให้มาค่อนข้างสวยงามนะครับมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้นะคุณผู้ชมนะครับที่สำคัญไม่มีริ้วรอยนะคุณผู้ชมไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยแม้แต่มีนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนิดนึงนิดเดียวนะครับตรงนี้ถือว่าอ๋อไม่ใช่ด้วยคุณผู้ชมตรงนี้สามารถขัดออกได้นะคุณผู้ชมรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดู เริ่มจากด้านซ้ายก่อนดีกว่าคุณผู้ชมไปครับ โหโคมไฟใหม่มากๆเลยมิกดูดิ โหเงาแวบเลยอะ ใส่กิ๊กเลยนะโอเคคันนี้นะครับจะให้มาเป็นล้ออัลลอย two-tone ครับขอบ15นะคุณผู้ชมตัวนี้จะยางเป็นยางปี 2018นะคุณใช้ยังใช้ได้นะครับรัดมาด้วยยาง 195 50 R16 ขออภัยคุณผู้ชมอันนี้เป็นล้ออัลลอยขอบ16ด้วยนะ นี่นะครับ195 50 R16 นะคุณผู้ชมล้ออันนี้จะเป็นตัว V ตัวท็อปรุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นล้ออัลลอยแบบนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับให้มาจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคุณผู้ชม นะครับมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของเจ้ารถคันนี้กันคุณผู้ชม เข้ามาดูซอกในก่อนเลยอย่างแรกที่ให้ดูเลยซอกในเดิมๆนะคุณผู้ชมรถคันนี้สวยงามมาก โอเค นี่นะครับหูเม็ดอาร์ค ใหม่ครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้สวมซากแน่นอนหากตรวจพบตรงนี้นะครับผมยินดีซื้อคืนเต็มราคานะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจคุณผู้ชมนิดนึงนะครับแผ่นเพจคืออะไรแผ่นเพจก็คือบัตรประชาชนของเจ้ารถคันนี้ก็นี่เองนะครับ NSP 170R นะครับรหัสเครื่องยนต์จะเป็น 2NR นะครับ เป็นไงคุณผู้ชมใหม่ไหมนี่และที่สำคัญนะครับคันนี้จะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ครอบครัวใดที่มีผู้สูงอายุนะครับสามารถขึ้นลงได้ง่ายๆเลยความสูงจากพื้นจนถึงตรงนี้330มิลลิเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูก่อนนะครับนี่นะคุณผู้ชมผม สูง174นะครับน้ำหนักตัว80กิโลกรัมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดู ก้าวขึ้นแค่นี้เองคุณผู้ชมขึ้นได้สบายมากๆนะครับเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึง นี่นะครับเม็ดอาร์คทุกตัวยังอยู่ครบนะครับสวยงามอันนี้ก็เป็นขี้ฝุ่นนะคุณผู้ชมเนี่ยมันเช็ดออกนะครับ เม็ดอาร์คทุกตัวยังอยู่ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างของเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2018 คันนี้กัน ไฟหลังนี่นะครับเส้นสายละโอ้โหสวยมากนะคุณผู้ชมผมชอบนะเจ้า Toyota Sienta ผมว่ารถ7ที่นั่งรถครอบครัวเนี่ย Toyota Sienta detail และรายละเอียดของมันเนี่ยเส้นสายลายเส้นไม่ว่าจะเป็นสีเป็นไฟนะครับไฟเนี่ยข้างหลังจะเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ สวยนะคุณผู้ชมมันดูสปอร์ตนะครับดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับกับเทียบกับรุ่นอื่นๆผมว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับกระจกด้านหลังบานใหญ่นะครับมองจาก กระจกมองหลังคนขับเนี่ยชัดเจนนะคุณผู้ชมนะครับที่สำคัญรถคันนี้มีกล้องถอยในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ยังถอยไม่เก่งนี่นะครับ มันมีกล้องมองหลังและกล้องมองหลังเขาชัดมากๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ ด้านหลังนะครับน็อตไม่ขยับนะคุณผู้ชม รถสวยนะครับรางน้ำเดิมๆนะเดี๋ยวตากล้องแพนให้ดูรางน้ำนะครับ รางน้ำเดิมๆนะคุณผู้ชมรถสวยนะครับรถคันนี้รับประกันคุณภาพแน่นอนช่องเก็บสัมภาระด้านหลังถ้ายังไม่พับเบาะผมว่ามันเล็กไปนิดนึงเนี่ยมันสามารถ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ2ใบเท่านั้นเองคุณผู้ชมมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าพับเบาะไปเนี่ย เนี่ยลองพับคร่าวๆถ้าเกิดพับไปปุ๊บเนี่ยมันจะ ได้อีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมใหญ่นะครับประมาณ500ลิตรเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับรถคันนี้ด้านหลังก็ให้ช่องเก็บสัมภาระมาไม่ได้เยอะอะไรมากถ้ายังไม่พับเบาะนะครับถ้ายังปล่อยเป็น7ที่นั่งอยู่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ พับเบาะไปแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าค่ายอื่นๆนะครับผมโอเคสำหรับตรงนี้ตากล้องดูนิดนึงเนี่ยเขายังไม่มีรอยนิดหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ไม่น่าเกลียดนะครับนิดเดียวเป็นเหมือนการวางของอ่ะคุณผู้ชมเป็นเหมือนนี้เนี่ยมันสามารถขัดออกได้แต่ว่าไม่มีขาดไม่มีแตกหักนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังด้านขวากันบ้างนะครับ เจ้าตัวประตูสไลด์ของเจ้า Toyota Sienta เนี่ยมันสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทดลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับและที่สำคัญดูรถคันนี้ดิอุปกรณ์ครบ นี่นะครับกุญแจ2ดอกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูจากรีโมทนะครับ นี่นะครับ สวยงามคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันครับตากล้อง เถิบเข้ามาเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คทุกตัวนี่ครับอันนี้มันขี้ฝุ่นนะคุณผู้ชมมันเช็ดออกได้รถเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะล้างปุ๊บผมรีบเอามารีวิวเลยคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเจ้า Toyota Sienta อย่างเงี้ย ประหยัดกว่ามือหนึ่งค่อนข้างเยอะนะหลายแสนบาทคุ้มกว่านะครับมาดูคันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูมือหนึ่งนะครับนี่นะครับมาดูซอกประตูอะไรเอ่ยโหใหม่กริปนะคุณผู้ชม ใหม่มากๆนะครับรถคันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดทุกกรณีเลยนะครับผม โอเคเรามาดูประตูฝั่งคนขับกันบ้าง ซอกในเดิมๆครับคุณผู้ชม การันตีคุณภาพนะรถคันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ กรณีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้สวมซากนะครับผมยินดีซื้อคืนเต็มราคาที่คุณผู้ชมซื้อเลยนะครับโอเคสำหรับเจ้าสำหรับภายนอกเนี่ยผมให้คะแนนรวมอยู่ที่ประมาณ 95-98% เลยนะคุณผู้ชมเนื่องจากรถคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะคุณผู้ชมดูดิสีเดิมๆบางๆนะครับโอเค รอบคันแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2018 คันนี้กันว่าเดิมสนิทจริงไหมไปครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมเราจะมาดูห้องเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้โหใหม่กริปเลยคุณผู้ชมนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะคุณผู้ชมลองเข้ามาดูครับตากล้องแพนนิดนึงนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคันนี้รถสวยมากนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรหรือ 1,500 ซีซีให้กำลังแรงม้ามาที่ 108 แรงม้าเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเร่งเอยอะไรเอยด้วยน้ำหนักรถเอยมันก็อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเท่ากับ 1,500 แต่ว่าเป็นรถ body ขนาดเล็กนั่นเองเพราะว่ารถคันนี้มันเป็น 7 ที่นั่งนะคุณผู้ชมโอเค ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคุณผู้ชม คานหน้าตากล้องแผ่นมาให้ดูคานหน้าหน่อยคานหน้าใหม่กริปนะครับไม่มีการทำสีเลยนะสบายใจได้คุณผู้ชม เครื่องไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชม Marking Color ทุกตัวยังอยู่ครบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมห้องเครื่องเจ้าคนนี้ใหม่จริงไหมถามใจเธอดูนะ ตรงไหนไม่ใหม่เอาปากกามาวงคุณผู้ชมนี่เม็ดมาดู Marking Color เนี่ยอยู่ครบนะครับเนี่ยครับน็อตทุกตัวอยู่ครบ Marking Color อยู่ครบนะคุณผู้ชมสบายใจได้เพราะฉะนั้นและที่สำคัญนะครับทางผมเนี่ยมี warranty เครื่องเกียร์ให้1ปี 10,000 กิโลเมตรด้วยนะคุณผู้ชม warranty ตรงนี้ช่วยยังไงไม่ได้ warranty จากที่เต็นท์นะครับ warranty ตรงนี้จะเป็น warranty ที่ผมซื้อเสริมให้กับคุณลูกค้าจะเป็นของบริษัทฟิกแมนนั่นเองนะครับ มีอู่ในเครือทั้งหมด77จังหวัดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหายห่วงได้เลยพังที่ไหนซ่อมที่นั่นแต่ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่พังแน่นอนใช้ได้10ปี15ปียาวๆแน่นอนดูแลถึงหน่อยยังไงก็อยู่ได้ยาวครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2018 คันนี้กันเราไปดูห้องโดยสารครับคุณผู้ชมสำหรับห้องเครื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ 95-98% นะครับเพราะเลขไมล์มันน้องคุณผู้ชมเลขไมล์อยู่แค่ 75,000 โลเท่านั้นเองนะครับรถ 4 ปีตกปีละหมื่นกว่าโล ผมว่าใช้น้อยมากๆนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญรถคันนี้ผู้หญิงใช้นะครับดูแลถึงด้วยนะครับเป็นผู้หญิงที่ดูแลรถดีมากๆโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดของเจ้า Toyota Sienta กันครับภายในไปดู detail ภายในกันไปครับคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ภายใน interior ของเจ้า Toyota Sienta 1.5V ตัวท็อปนะครับปี 2018 นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทไปพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้ เครื่องเงียบแค่ไหนโอเคครับขออนุญาตนะครับ โอเคสตาร์ทเงียบนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ก็น้ำมันจะหมดนะครับจะมีเครื่องหมายตกใจเข้ามาที่สำคัญตากล้องเข้ามาดูตรงนี้เลขไมล์เพียง 75,000 โลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ รถสวยนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแต่จะยังไม่มี cruise control นะครับคุณผู้ชมจะพวงมาลัย multifunction โหเย็บหนังมาได้ดีมากนะคุณผู้ชมจะเป็นหนังสีดำตะเข็บแดงนะครับไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะครับใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับปุ่มมี Engine Start Stop เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดประตูนะครับเปิดประตูซ้ายขวานั่นเองเป็นประตูไฟฟ้านะครับตากล้องเถิบมานี้นิดนึงไอ้ก้านไอ้นี่มันบังโอเคนี่หันมาทางนี้ นี่แหละนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องวางกุญแจนั่นเองนะครับ นี่นะครับวางกุญแจ เนี่ยใส่ได้2ดอกนะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้มันติดหัวนี่ใส่ได้2ดอกนะครับ สวยนะเส้นสายลายเส้นด้านหน้าเขาให้มาค่อนข้างสวยเลยแอร์แบ็กนะครับมีคู่หน้าด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยครับมีคู่หน้าที่พวงมาลัยจอตรงกลางจะเป็นจอ ตรงนี้นะครับจะเป็นจอ TFT ขนาด4นิ้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น จอสัมผัสนะครับเป็นจอสัมผัส2ดินเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ผมว่าน่าจะได้นะได้ไหมตากล้องตัวนี้ ก็น่าจะได้นะคุณผู้ชมรองรับ Apple CarPlay Bluetooth CD ใส่ได้1แผ่นนะครับตรงนี้ครบครันนะคุณผู้ชมช่องแอร์โหแอร์เย็นตากล้องเปิดแล้วก็จะหลับนะครับคอนโซลไม่มีรอยแตกเลยนะคุณผู้ชมใหม่มากๆนะคุณผู้ชมผมถึงบอกไงว่าเขาเป็น ผู้หญิงใช้รถเนี่ยผู้หญิงที่ใช้รถได้ขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะคุณผู้ชมไม่มีรอยแตกหักเลยนะตรงนี้ก็จะเป็น ช่องใส่ของใส่สัมภาระได้โหก็ใหญ่นะคุณผู้ชมใส่ได้สบายๆนะครับ โทรศัพท์เครื่องสำอางของคุณผู้หญิงใส่ได้ครบนะครับนี่ที่ผมชอบเลยคือเส้นสายลายเส้นตรงนี้เขาให้มานะครับสวยงามนะคุณผู้ชม มันดูไม่จืดจนเกินไปนะครับมีลายเส้นตัดกับสีดำนะครับโอ้โหผมชอบนะ Toyota Sienta ผมชอบกว่ารถ7ที่นั่งค่ายอีกค่ายหนึ่งด้วยนะส่วนตัวผมเองผมเคยใช้ของอีกค่ายหนึ่งนะแต่ว่าผมลองเข้ามานั่ง ในเจ้า Sienta คันนี้ผมบอกได้เลยว่าทัศนวิสัย ลูกเล่นที่เขาให้มา detail และรายละเอียดที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันนะคุณผู้ชม แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำให้มาถึง4ช่องด้วยกันนะคุณผู้ชมประตู2นะครับฝั่งละ1นะครับแล้วก็ใต้แอร์จะมีอีกอย่างฝั่งละ1ช่องนะครับแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับแอร์ดิจิตอลตรงนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยเขาให้มาสวยเขามีลายเส้นตลอดนะคุณผู้ชมเขาไม่ได้ดูจืดจนเกินไปนะครับมีการลวดตัดเส้นลวดลงลวดลายอะไรของเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ USB เจ้าคันนี้นะครับ มี H ตรงนี้ให้หนึ่งช่องนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมี power outlet มาให้อีกหนึ่งช่องนะคุณผู้ชมจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ตากล้องเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับ นี่นะ power outlet นะครับชัดเจนนะคุณผู้ชมโอ้โหรีโมทให้มารีโมทครบนะครับรีโมทเดิมจากศูนย์ครบเลยนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีโลโก้โตโยต้าทั้งคู่นะครับและใช้งานได้ทั้งคู่ด้วยนี่นะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคุณผู้ชม เบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะสีดำตัดมากับตะเข็บสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีตัดสีกันตรงนี้นะครับน่าใช้นะคุณผู้ชมมันให้อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเคยดูของ Fortuner จะเป็นเบาะคล้ายๆกันเลยนะคุณผู้ชมแล้วมันนั่งสบายมากๆนะครับรถคันนี้ผมบอกได้เลย มันก็ สวยงามทุกอย่างผมไม่รู้จะพูดไงจะบอกว่าเทียบมือหนึ่งมันก็จะดูเวอร์เกินไปแต่ ก็ไม่น่าเกลียดอะคุณผู้ชมรถมือสองรถ4 ปีสภาพขนาดนี้นี่นะครับไม่มีรอยแตกเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยที่เปิดกระจกอะไรครบไฟใช้ได้ไหมใช้ได้พรมหลังคาไม่มีร่องรอยเลยนะคุณผู้ชมไม่มีรอยเจอไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างคุณผู้ชมม่านบังแดดเนี่ยใช้งานได้ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ทุกอย่างเลยผมรับประกันนะครับตรงนี้ เกียร์ ก็จะเป็น ผมจะบอกไงมันก็จะเป็น pattern ของโตโยต้าเขานี่แหละก็คือจะเป็นPRND นะครับก็แต่ว่ามันจะไม่แบบเลื่อนขึ้นลงแบบว่านี่มันจะมีล็อกของมันด้วยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญผมถึงบอกว่ารถคันนี้ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะนี่เรามาดูกล้องถอยหลังกันว่าชัดเจนแค่ไหน นี่นะครับ กล้องถอยหลังชัดเจนมากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงท่านใดที่ยังถอยไม่เก่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ใช้งานได้สบายแน่นอนนะครับโอเคสำหรับด้านหน้าผู้โดยสาร คนขับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่2กันครับคุณผู้ชมว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ไปครับคุณผู้ชม โอ้โหขึ้นรถง่ายมากๆคุณผู้ชมสบายมากๆนะคันนี้เดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อน ปึ๊บ เป็นประตูไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างคุณผู้ชมโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ interior ผู้โดยสารตอนที่2กันแล้วนะครับโอ้โหอกโถงนะคุณผู้ชมกว้างเนื่องจากเป็นรถ7ที่นั่งด้วยแหละค่อนข้างที่จะกว้างเลย headroom legroom เหลือเยอะนะครับทุกอย่างยังใช้งานได้ดีอยู่นะยังใหม่อยู่เลยนะคุณผู้ชมพวกมือเปิดเลยอะไรยังไม่มีร่องรอยนะเนี่ยใหม่มากๆนะครับคุณผู้ชมดูดิ ตะคงตะเข็บอะไรยังอยู่ดีทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมด้านหลังนะครับ จะให้มาเป็นแอร์ราวด้านหลังเรียบร้อยนะคุณผู้ชมสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับจอใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้ผมดับเครื่องนะเพราะว่าน้ำมันจะหมดเดี๋ยวไม่ถึงเต็นท์นะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เพราะว่าก่อนออกมาผมลองเรียบร้อยแล้วไฟด้านหลังโอเคใช้งานได้ โอเค ทัศนวิสัยดีเลยคุณผู้ชมเพราะกระจกบานแบบใหญ่มากๆโคตรใหญ่คุณผู้ชมขอปิดไฟก่อนเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันโอเคเบาะด้านหลังมาจะเป็นเบาะแบบเดียวกับด้านหน้านะคุณผู้ชมจะมีสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับแล้วก็เย็บมาด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะครับ ดูสปอร์ตนะคุณผู้ชมดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญปีกเบาะไม่มีล้มเลยนะไม่มีฉีกขาดเลยคุณผู้ชมใหม่มากๆนะครับตรงนี้จะเป็นที่เสียบหัวหมอนนะครับเนื่องจากของเราเนี่ยเอาถอดหัวหมอนเก็บเพราะเมื่อกี้ผมพับเบาะมานะครับโอเคนั่งสบายไม่อึดอัดนะเดี๋ยวเรา สำหรับข้างตรงนี้ผมบอกว่าชัดแต่ผมว่ามันมีมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วยตะกล้องนี่นะครับมีช่องน้ำช่องวางแก้วน้ำที่ประตูอย่างละฝั่งอย่างละ1ช่องนะครับแล้วก็มีตรงกลางนี่อีก ตรงคอนโซลและที่สำคัญนี่คุณผู้ชม power outlet จ้า สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ด้านหลังตรงนี้ได้อีกโอ้โหให้มาครบคันขนาดนี้ ไม่ซื้อทนไหวเหรอเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ไว้ใครสนใจเนี่ยกิ้งกังกันเข้ามาผ่อนอยู่เดือนละ 10,500 คุณผู้ชมป้ายแดงยังผ่อนไม่ป้ายแดงผ่อนแพงกว่านี้นะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมต้องใช้เงินออกรถเป็นแสนนะสำหรับคันนี้ใช้ ฟรีดาวนะครับใช้เงินวันรับรถเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทแน่นอนผ่อนอยู่เดือนละ 10,500 นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจเดี๋ยวกิ้งกลางกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปลองนั่งที่ เบาะตอนที่3กันนะครับว่ามันจะนั่งสบายไหมมันจะติดอัดคือติดขัดอะไรไหมเดี๋ยวลองกันนะครับเพราะว่าเนี่ยผม สูง 174 น้ำหนัก 80 โลผมเดินขึ้นสบายๆเลยคุณผู้ชมสบายมากๆใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดทุกกรณีรถ7ที่นั่งแบบนี้นะปีใหม่ๆแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าใครที่หาอยู่ตอบโจทย์มากๆไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนสุดท้ายกันว่าผมจะขึ้นยาก มากน้อยแค่ไหนไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมก็จะมาลองขึ้นช่องผู้โดยสารตอนที่3กันนะครับว่ามันจะขึ้นยากขึ้นหรือขึ้นง่ายเดี๋ยวผมลองดูกันสดๆเรียวๆเลยนะผมเน้นขายความจริงคุณผู้ชม โอ้โหเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันใหญ่มากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองขึ้นให้เลยนี่นะครับขึ้นสบายๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาเบาะลงนะ นี่นะครับ โอ้ ไม่แย่คุณผู้ชมได้เลยอาจจะ legroom อาจจะเหลือไม่เยอะนะครับ legroom headroom อาจจะเหลือไม่เยอะนะคุณผู้ชมแต่ผมบอกได้เลยว่าเนี่ยเบาะหลังมันสามารถปรับเอนไปได้อีกโอ้โหได้สบายๆคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยมีช่องวางแก้วน้ำมาให้กันฝั่งละ1ช่องโอ้โหเขาให้ detail และรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมเนี่ยเขาให้ของที่วางของช่องใส่แก้วน้ำอะไรมาด้วยแต่มันขาดไปอย่างหนึ่งที่สำคัญนะสำหรับตัวผมเองนะ power outlet หรือว่าเป็นพอร์ต USB ด้านหลังไม่มีมาให้นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันสามารถชาร์จตกจากตรงกลางที่นั่งฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนที่2กันได้นี่ครับมันปรับได้นะคุณผู้ชมนี่นะครับมันปรับลงไปได้อีกนิดนึงนะคุณผู้ชม ก็นั่งสบาย headroom อ่ะเหลือเยอะผมบอกได้เลยว่า headroom อ่ะเหลือเยอะแต่ legroom อ่ะ สำหรับครอบครัวจริงๆแหละลูก เด็กๆอาจจะนั่งด้านหลังผมบอกได้เลยว่าสบายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยสูง174น้ำหนัก80โลผมบอกได้เลยว่า เหลือที่นั่งไม่เยอะ ได้นั่งได้ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้สบายแต่มันก็คงจะไม่สบายเท่ากับด้านหน้าแต่ด้านหน้ามันปรับไปได้ไหมตากล้องเบาะตัวเนี้ย อันนี้คือผมถอยมาสุดเลยนะคุณผู้ชมถอยมาสุดเลยนะ ด้านหลังเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมก็จะเป็นสีดำตัดกับได้สีน้ำตาลนะคุณผู้ชม ก็เรียบๆนะครับจะมีเรียบๆจะไม่ได้มี เส้นสายอย่างเบาะ2ตอนด้านหน้านะครับแต่ว่าไม่มีขาดนะคุณผู้ชมไม่มีขาดไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดเลย หมอนรองคอด้านหลังโอ้ปรับได้นี่ไง เนี่ยนั่งสบายมากนะคุณผู้ชม ก็เดินทางต่างจังหวัดผมบอกได้เลยว่าเดินทางกันได้เลย7คนสบายๆนะครับหน้า2ตรงนี้3ข้างหลังอีก2สบายๆ7ที่นั่งเพราะว่ารถคันนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีแอร์ราวด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยความเย็นกระจายทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง test drive งานคุณผู้ชมสำหรับห้องโดยสารเนี่ยผมให้ภาพโดยรวม 95% เลยนะคุณผู้ชมผมว่ามันไม่มีร่องรอยเนี่ยพรมหลังคาเอยอะไรเอยยังไม่มีการฉีกขาดไม่มีร่องรอยแบบขีดข่วนหรือรอยดำจากการใช้งานเลยนะคุณผู้ชมมันตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันคุณผู้ชมว่าอัตราการเร่งมันจะจี๊ดจ๊าดไหมสำหรับเครื่อง 1.5V ของเจ้า Toyota Sienta คันนี้ไปครับไปลอง test drive กันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เรามาอยู่กัน ที่การ test drive ของเจ้า Toyota Sienta ขออนุญาตคาด belt นิดนึงเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูการเข้าโค้งนะว่ารถคันนี้มันเป็นรถ7ที่นั่งมันเข้าโค้งคมกริบแค่ไหนนะคุณผู้ชม นี่นะครับ โอเคนะวงเลี้ยวไม่แย่นะครับเข้าโค้งได้คมกริบ เนี่ยคุณผู้ชมดูดินี่ขนาดรถ7ที่นั่งนะ นี่นะเดี๋ยวผมลองเข้าโค้งดูโอ้โห วงเลี้ยวคมมากนะคุณผู้ชม รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่แย่นะคุณผู้ชมอัตราการเร่ง โอเค ผมขอให้ลองเป็นสังเขปพอแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะเนื่องจากน้ำมันจะหมดเดี๋ยวไม่ถึงเต็นท์นะครับเดี๋ยวต้องบริการรถสไลด์เอานะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผมทิ้ง ID Line ไว้ด้านล่างครับ QR Code ID Line เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยทุกช่องทางการติดต่อนะครับรถคันนี้ผ่อนเพียง 10,500 บาทนะครับ รถคันนี้ย้ำนะผ่อนเพียง 10,500 บาทนะคุณผู้ชมประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 บาทรถมือเดียวป้ายแดงนะคุณผู้ชม ห้องโดยสารเงียบนะคุณผู้ชมเสียงด้านนอกที่ผมขับอยู่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคุณผู้ชม นะครับเสียงไม่มีเข้ามาเลยนะคุณผู้ชม โอเคโอ้โหการใช้งานดีเยี่ยมพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ไหมจอสัมผัส นี่นะครับ นี่นะผมใช้พวงมาลัย multifunction ควบคุมระบบ entertainment ของในรถยนต์อยู่นะครับ โอ้ใช้งานเดี๋ยวผมลองอีกขอลองอีกโค้งหนึ่งคุณผู้ชมผมยังคาใจอยู่ว่ารถ7ที่นั่งมันเข้าโค้งได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ นี่ยางปี18นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดยางใหม่เนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า เข้าโค้งหนึบมากๆนะคุณผู้ชม โหแต่ติดรถใหญ่อะแต่ว่าเข้าโค้งขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับสนใจนะครับใช้ฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยผมค้าขาย แม่ค้าขายนู่นแม่ค้าขายนู่นขายนี่ตลาดนัดขอแค่หน้าร้านตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับมีคนยืนยันว่าคุณลูกค้าขายของจริงๆฟรีดาวน์ได้แน่นอนพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิต1ชั่วโมงรู้ผลรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมการันตีผมทำได้จริงแล้วผมทำบ่อยด้วยนะลูกค้าพนักงานบริษัทเงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดรถคันนี้ผ่อน 10,500 บาทเงินเดือน 21,000 บาทซื้อคนเดียวจบนะครับไม่ต้องค้ำนะครับย้ำนะครับไม่ต้องค้ำนะครับซื้อคนเดียวจบขอเงินเดือน 21,000 บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบได้แน่นอนนะครับ ก็โอเคนะทัศนวิสัยชัดเจนกระจกมันบานใหญ่แหละคุณผู้ชมพวงมาลัยก็ ไม่มีกินซ้ายไม่มีกินขวานะครับยังใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ อยากดูรถโทรมาน้องเต๋าพี่อยากดูรถอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ขอไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มเติมแต่คุณลูกค้าต้องจองให้ผม 1,000 บาทนะจองตรงนี้กรณีรถไม่สวยไม่เป็นไปตามที่ผมพูดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนจองเต็มจำนวนนะครับไม่มีการยึดเงินไม่มีการยึดเงินจองลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมมีไฟแนนซ์ทั้ง77จังหวัดนะคุณผู้ชมไม่ต้องมากรุงเทพให้เสียเวลานะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านต่างจังหวัดผมรบกวนขอจองให้ผมสัก 2,000 บาทละกันเดี๋ยวผมจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับการ test drive ก็เอาว่าเป็นไปตามนี้แล้วกันยังใช้งานได้ดีเยี่ยมทุกอย่างเครื่องยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยใช้งานได้แบบดีเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่เอาไปนี่ใช้ได้เป็น10 ปีแน่นอนผมการันตีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน สำหรับเจ้า Toyota Sienta 1.8V คันนี้นะครับว่าราคาค่าตัวเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผ่อนเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยละกันเดี๋ยว จะลืมซะดอกเบี้ย4ปีนะครับ 2.79 นะครับ5ปี 2.99 6ปี 3.89 และ7ปี 4.29 เท่านั้นนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ การรีวิวทั้งสภาพภายนอกภายในห้องโดยสารเครื่องยนต์และการ test drive นะครับสำหรับเจ้า Toyota Sienta 1.5V ปี 2018 คันนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line นะ QR Code นะ ID Line และเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะผ่อนอยู่เพียงแค่ 10,500 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมออกห้าง 800,000 กว่านะครับคันนี้ประหยัดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย 200,000 ได้เลยนะครับรถปี 2018 คันนี้นะครับ คุณผู้ชมอยากได้ฟรีดาวน์ผมทำจบได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดค้าขายออนไลน์นะครับ ตรวจสอบได้ชัดเจนและที่สำคัญนะครับตอนนี้ สำหรับไรเดอร์ออกรถได้แล้วนะครับ ขอขับแอปนั้นๆ มาอย่างน้อย 1 ปีอ่ะทำจบได้แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับ ย้ำ ผ่อนอยู่ 1,500 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับกิ้งกลางกันเข้ามา โทรกันเข้ามานะครับ ว่าปรึกษากันได้ไม่มีค่าบริการนะครับ อยากดูรถผมขับได้ขับไปให้ดูได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ขอไม่เกิน 200 กิโลเมตรนะคุณผู้ชม ผมบริการฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นทั่ว 77 จังหวัดนะครับ ขอให้คุณลูกค้าจองเข้ามาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมยินดีขับรถไปให้คุณลูกค้าดูถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมเซลเต๋าขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ว่าเราจะมีรถดีๆเข้ามารีวิว ให้คุณผู้ชมท่านใดคุณผู้ชมที่สนใจรถมือสองของเรานะครับ เรารับประกันคุณภาพทุกคันนะครับ ส่งฟรี2 300 กิโลเมตรนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com